สร้อยคอ1 บาทนะคะ เข้าใหม่อาทิตย์นี้ค่ะ ลายนี้นะคะจะเป็นลายโซ่ฝรั่งค่ะ น้ำหนัก1 บาท ยาว 16 นิ้วนะคะ ส่วนลายนี้นะคะจะเป็นงานผ่าหวายค่ะ ขั้นตุ้มฉลุลายนะคะ ความยาวเส้นนี้อยู่ที่ 20 นิ้วนะคะ น้ำหนัก 1 บาทค่ะ เส้นนี้นะคะจะเป็นงานประคำค่ะ แต่ตรงประคำนะคะจะฉลุลายดอกไม้สลับกับจิกเพชรนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ ความยาวเส้นนี้อยู่ที่ 18 นิ้วนะคะ ลายนี้นะคะจะเป็นลายโซ่ทับลายค่ะ ขั้นตุ้ม ความยาวเส้นนี้อยู่ที่ 16 นิ้วนะคะ เส้นนี้จะเป็นงานตันนะคะลูกค้า ลายผ่าหวายขั้นตุ้มค่ะ ความยาวเส้นนี้อยู่ที่ 16 นิ้วนะคะ เส้นนี้นะคะลูกค้าความยาวอยู่ที่ 24 นิ้วนะคะ สวมหัวได้ค่ะ ลายทาโร่นะคะลูกค้า น้ำหนัก 1 บาทค่ะ ลายนี้นะคะลูกค้าจะเป็นงานป้องนะคะ งานป้องธรรมดานะคะเรียบๆแล้วก็ตัดสลับลายจุดเพชรค่ะ ความยาวเส้นนี้อยู่ที่ 18 นิ้วค่ะ ชิ้นนี้นะคะจะเป็นงานเบนค่ะ ขั้นตุ้มค่ะ ความยาวเส้นนี้อยู่ที่ 16 นิ้วนะคะ อันนี้จะเป็นลายเบนนะคะลูกค้า ความยาวมีเริ่มต้นตั้งแต่ 16 นิ้วไปถึงยาวสวมหัวได้เลยนะคะ น้ำหนัก 1 บาทค่ะ ส่วน 2 เส้นนี้นะคะจะเป็นงานลงยาดอกพิกุลค่ะ จะเป็นลงยาดอกพิกุลตรงนี้จะเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็ดอกไม้จะเป็นสีขาว ส่วนอันนี้ตรงกลางจะเป็นฉลุลายค่ะ แล้วก็ ดอกไม้สีม่วงค่ะ ตัวสร้อยจะเป็น ลายเบนนะคะ ความยาว 16 นิ้วค่ะ ลายนี้นะคะจะเป็นลายบ้องอ้อยนะคะ บ้องอ้อยเกลี้ยงนะคะ ความยาวเส้นนี้อยู่ที่ 16 นิ้วค่ะ วันนี้อัปเดตลายสร้อยคอ 1 สลึงมาใหม่นะคะ ครบแล้วนะคะ หากลูกค้าท่านไหนสนใจอย่าลืมทัก inbox เข้ามาที่ไลน์นะคะ ที่ขึ้นบนหน้าจอได้เลยนะคะ คลิปนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ